ไม่หรอก ไม่ได้เอาบอสไอ้บอสมาหน่อยเอ้ย uncle บอสมาหน่อย
ชุดว่ายน้ำสวยมากค่ะพี่ย่าปลาฉลามดุไหม
ขอบคุณค่ะปลาฉลามน่ารักปลาฉลามไม่
อย่าอย่าอย่าร้อนมากกินไม่ได้
ไม่ไม่ดุ ปลาฉลามมันว่ายเล่น
ฮาลาล ฮาลาลมีไหมคะ
ฮาลานมีจ้า
เอาเหรอ
ฮาลานมีค่ะ
เฮ้ย
อะไรอ๋อเพลงหายเพลงหาย
เออไม่ได้ซื้อพรีเมียม นั่นด้วย
อย่าไปบอกเขา
เออ
เรารวยพี่
อืม
ขอไม่ได้
ขอได้
ห้ามขอ
ห้ามขอ
รสชาติไหนขายดีสุดคะเพิ่งเข้ามารสชาติไหนขายดี
ซื้อไปลองน้องซื้อไปลองสามรสดิ
นี้
เอาเฉพาะคนกินเผ็ดนะ
สีชมพูคาโบนาร่าค่ะเป็นชีส
ขายดีทุกรสขายดีทุกรส
จะเอาจริงๆนะรสที่ขายดีที่สุดบวกหนึ่งเผ็ด
ใช่
บวกหนึ่งอ่ะหมดก่อนตลอดเลย
สำหรับคนกินเผ็ดนะครับ
แต่ว่ารสที่เนี้ยชอบสุดคือคาโบ
เหรอ
ชอบชีส
เดี๋ยวธัญญาจะมีรสต่อไปนะเราจะมีรสไปรสรสยังไม่บอก
รสอะไร
อ้าว spoil spoil
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้มาม่าเดี๋ยวไอ้เพชรมันเอาไปทำตามไอ้สัส
กินได้ยังไง
ยัง
อ้าว
รอนี่อยู่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
รอ uncle อยู่ อย่าเพิ่งกินดิ
ให้ดูเส้น
บะหมี่กดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะ
อันนี้คือสี่จุดห้า บะหมี่กดตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
rare item หายากค่ะพี่พี่
หายากค่ะ
ซื้อมากินแล้วอร่อยมากขอบคุณครับ
พี่ ช่วงเรารอคาโบอ่ะ
ทำไมเหรอเราจะเอากันเอาอะไรเหรอ
เราจะกินวิตามิน
อ่ะให้ดูถุงก่อนให้ดูให้ดูถุง
เราจะกินวิตามินเราจะกินวิตามิน
คิดน้ำน้ำเอออุ้ย ฉ่ำไหมยัง
เออกินแล้วเป็นไง
ต้องพร้อมนะ
เออ
อืม
อันนี้วิตามินโกวาล่าเหมาะสำหรับผู้หญิง
มาทีงี้มันทำมาปิดชุดอีหาดไปบอลดิฟใส่ทูทูทูสอง
อ้าวแอบดูเหรอทูสอง
เขาบอก
ทูสอง
อ่ะ two piece พี่ให้
เอาด้วย
ทูสอง
ทูสอง
มึงอย่าพูดดังอายเขา
ทูพีท
ทูพี
ทูสองแหม
แล้วมึงใส่ทูพีทำไม
สองสอง
ลูกเห็นนั่นด่าไตหา
ขออนุญาตลูกแล้วจ้า
ลูกให้เหรอ
ชุดว่ายน้ำลูกเอามาให้ใส่จ้า ลูกบอกว่าให้ใส่ด้วยถ่ายรูปด้วยแหมไม่รู้เรื่อง
เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวกูใส่ วัน โอ้โห เจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยไอแอนไอชิบหาย
นี่ทุกคนถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะใส่ทูพีซได้แบบไม่อายใครในวัยห้าสิบนี่
ฉ่ำ
โกวาล่าสองเม็ด โกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนใส่ทูพีซได้ในวัยห้าสิบ
อ่ะอ่ะ กินนี่หน่อยหอยลาย เพราะปากเราจะได้กินเดียวกัน ไม่เดี๋ยวธัญญาหาว่าพี่ปากไม่ได้แปรงฟัน
ก็ดีถ้าปากอ่ะเป็นหอยลายแต่ถ้าอย่างอื่นอ่ะเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยก็โกวาล่าจ้ะสองเม็ดก่อนนอน เห็นไหม
สองเม็ดเลยเหรอ
อืม
นั่นต้องเหม็นมาก
ใครที่มีปัญหาในเรื่องการนอนหลับอยากหลับลึกหลับสนิทโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอน
เก็บความลับที่พ่ายแพ้ ไอ้เหี้ยเพลงมาอินแนวกูเนี่ย
เอออินมาก ช่วยอะไรคะโกวาล่านะคะสำหรับผู้หญิงนะคะที่ไม่อยากแก่เร็วโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนช่วยเรื่องการนอนได้ดีมาก
ไป เออ กูเห็นมึงนอนไม่หลับทุกวัน
นะคะ ทำไมนอนไม่หลับอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมนอนไม่หลับ
ไม่ได้กินนี่ไง
อ่ะแล้วถ้ากินล่ะ
ลืม ฉ่ำเลย
ขอพูดเรื่องการนอน ถ้ากินแล้วเป็นยังไง
ฉันยังเห็นฟอร์ดไหมฟอร์ดอ่ะ
พออะไร
อ้าวไอ้ชิบหายไอ้นั่นมันจากชาติอะไรนะแอน
ภูเก็ตภูเก็ต
ไม่ใช่ชาติชาติมันน่ะ
คืออะไรหรอ
อ๋อจำ
ที่มันยืนหลังรถแล้วอย่างเงี้ย เต้นอ่ะ
เขากินโกวาล่าเหรอ
ใช่ครับ
ก็น่าจะกินอะไร
กิน
โก
ที่
แล้วฉ่ำ
วาล่า
ไม่มึง เห็นมันจะทำจริง
ในข่าวใช่ไหมที่โดนจับ
อ่าใช่ครับ
เนี่ยหัวคิดอะไรเนี่ย
กูจะให้มึงฉ่ำไง คิดแบบนั้นแหละเดี๋ยว เอาในในโรงเราก็ได้
เบาเบาพี่
ได้แล้วเดี๋ยวปิว
พูดอะไรเออ เขากำลังพูดถึงโกวาล่า โกวาล่าสำหรับผู้หญิงที่ไม่อยากไวทองเร็ว
เขาพูดทีเดียวเขาก็รู้กันแล้วว่าโอ้โห
เผื่อคนเพิ่งเข้ามาใหม่วิธีการขายของคือต้องพูดไปเรื่อยๆเผื่อใครที่เข้ามาใหม่
งั้นคราวหน้าเอาสติ๊กเกอร์มาแปะไหม
แบบว่าไง
บะหมี่มาเฟียโกล่า
ไม่แต่สรรพคุณเราต้องพูดเรื่อยๆ
พี่เบิ้มเอ้ยพี่อะไรนะพี่พี่เฟอร์
พี่เบอร์
พี่เบอร์
เออ เราเราเราจะทีละตัวเมื่อกี้บะหมี่มาเฟียแล้วตอนนี้เราจะโกวาล่าช่วงรอคาโบนาร่า เราจะหัดเป็นแม่ค้าพ่อค้าไม่ใช่หรอเราต้องหัด
เออเราขอโทษเออ ไอสัตว์ดูพันหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งแล้วค่ะพี่เป๊ก
อ๋อหมื่นหนึ่ง คือ
อ่ะพี่บอกสรรพคุณโกวาล่าก่อนเร็ว
ตะโกนเลย
สมมติว่าเป็นลูกค้าจ้างเราพี่ต้องอธิบายสรรพคุณ
ฉ่ำอย่างเดียวน้อง ผัวผัวซื้อให้เมียเลย ฉ่ำอย่างเดียว
ซื้อแล้วเป็นซื้อแล้วเป็นไง
ฉ่ำไง
เออ
บอกฉ่ำอย่างเดียวพูดเอา
ใครไม่อยากแก่เร็วผู้หญิงที่ไม่อยากแก่เร็วโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนช่วยเรื่องการนอนดีมากการนอนดีมาก
ฉ่ำมากฉ่ำมากเกือบโดนไอ้หลามแดกแล้ว ไอ้หลามได้กลิ่นฉ่ำ ฉัดมึงลงน้ำเฮ้ย เออไม่ดีนะ
เกือบโดนกินหนิงก็เกือบโดนแล้วนะ
น่าจะแดกกันทั้งคู่เลย
หนิงมาช่วยหน่อยแล้ว เดี๋ยวหนิงมันลุมเลย
โอเคเดี๋ยวกูแดกสามเม็ด
อ๋อพี่จะกินสามเม็ดเออเออ
ฉ่ำเลย
ใช่เดี๋ยวไปกินนมจะได้ขึ้น
พี่แฉะแล้วก็เสร็จเองเลยเรียบร้อยเอง
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ห้ามพูด เฮ้ยแล้วช่องปิวทำไงวะเนี่ย
ไปช่องกูไง
ช่องกู
ไม่ปิวช่องปิวไปช่องกู กูจะพูดเรียบร้อยกว่านี้
พูดดีๆพูดดีๆ
พูดถึงเขาอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ป้าก็ได้
โอเค
เนี่ยแหละใครมนุษย์ป้าโกวาล่าทานได้นะมนุษย์ป้า
ป้าอย่าดราม่ามากนักนะคือ ธัญญาก็ปกติไม่ได้พูดกูมึงกันเท่าไหร่
ป้าไหนดราม่า
มึงนั่นแหละ
กินโกวาล่าไม่ใช่มนุษย์ป้าแล้วเข้าใจเปล่ากินโกวาล่าคือกลายเป็นสาวสะพรั่ง
กลายเป็น ป้ากินนี่ปุ๊บเป็นน้าเลย
พี่ น้าไม่เอาแก่เอาพี่
เอาน้ามันกำลังมันเลย
พี่
เอาเฮ้ยตายแล้ว
เติมวิตามินเยอะไป
เออเติมวิตามินเยอะเกินอ่ะพี่อ่ะ
เดี๋ยวไปเติมวิตามินก่อนนะกลับมา
ไม่ต้องเติมอยู่นี่แหละไม่ไม่ต้องกลับไม่ไม่ต้องไปอยู่นี่
กลับมาคราวนี้ไม่เหมือนเดิมนะ กลับมาคราวนี้ไม่เหมือนเดิมนะ น้องช่วยกดซื้อหน่อยเพราะว่าพี่ขาดค่าไฟมากเลย
โอ้ยมุกเดิมเขาเบื่อแล้ว
ไม่มุกเดิมไอ้เหี้ยมันเรื่องเดิมเรื่องจริง
อ๋อเดือนนี้กำลังจะมาอีกแล้ว
อันนี้ไงซ่อมอะไรนะเมื่อกี้ซ่อมซ่อมท่อหรือซ่อมอะไรนะ
เออเกิน
อะไรนะ
อะไรนะเปลี่ยนค่าไฟเป็นค่าซ่อมท่อป่ะที่ที่หน้าบ้านอ่ะ
ซิงซิงซิง
อ่ะซ่อมซิงค์ซ่อมซิงค์
ซ่อมซิงค์ซ่อมซิงค์ ซิงค์ซิงค์ทะเลาะ
ซ่อมซิง
มึงนี่มึงนี่ไอ้นี่ไอ้แอนนึ่งนึ่งอังเคอร์อยู่
ด้วยตลอดเวลา
เนี่ยนานละ
นึ่งอังเคิลเอาไว้กินกับบะหมี่มาเฟีย เอาแล้วพี่ไปไหน
ไปเติมวิตามิน
ไม่ต้องเติมมานี่
เดี๋ยวมา
พี่มีคนโทรหารับเลย
อ๋อเหรอขอดูพีเตอร์ดู
มีคนโทรหา
แอนช่วยหน่อย
เด้อว่าไง อยู่บ้านสิ
มาไหม
ไลฟ์อยู่กับธัญญากับไอ้แอน
มาเร็วพี่เป๊ก
เตอร์มาช่วยไหม
เออเร็ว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  ฉ่ำไหม ถามพีเตอร์ฉ่ำไหม
มึงไม่ต้องเล่นตัวมากไอ้เหี้ยเนี่ย
ทะเลาะละทะเลาะละพี่เป๊กมานี่
ถ้ามึงอยู่มาก็มาดิ
พี่เป๊กเร็วพี่เร็ว
มานี่
ก็รีบมา
เร็วเดี๋ยวคนหายนะถ้าพี่ไม่อยู่เนี่ย
ไม่พี่ว่าพี่เติมวิตามินเกินไปแล้ว
มานี่ มานี่ ไปไหนมานี่ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะโกวาล่าก่อนเร็ว
ไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบอ่ะถือไว้ และสำหรับนะคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องแห้งแสบคัน
โอ้โห ใคร มึงเป็นเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ
พี่อาจะโดนไหมเนี่ยฮะ
จะโดนไหมเนี่ย
แห้งแสบคัน
เอ้า เรามี
เมียผมพี่เมียผม
สบู่พิงออร่า
เมียผมคันเมียผมคัน
จริงเหรอ
จริง
ไอ้มึงยังไม่ทันแต่งกันนะ
อ๋อคันแล้ว
เรามีสบู่พิงออร่านะคะสบู่นี้ถูได้ทั้งตัวทั้งร่างกายทั้งหน้าและตรงนั้นด้วย
เกาหลีกิ๊ก
สบู่ตัวนี้นะคะเป็นสบู่ที่มีอะไรรู้ไหม ผงไข่มุก น้ำนมฮอกไกโด ว่านหางจระเข้
ธัญญาไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
พี่เราต้องบอกสรรพคุณ
ให้เขาซื้อไปใช้ก่อน
ก็เขาต้องฟังก่อน
อุ้ยมันมันรำคาญนะมันต้องมาบอกเขาไกโดเฮียอะไร
ไม่เดี๋ยวก่อนเวลา เวลา กินกินเป็นอย่างนี้เราต้องใช้ตัวนี้และเราก็
ก็นั่นแหละแค่นั้นพอไม่ต้องบอก
เราก็กินตัวนี้ไปด้วย
เออไม่ต้องไปบอกมาจากหนังจากไหน
เราต้องบอกสรรพคุณนิดนึงแล้วก็มีสเต็มเซลล์กุหลาบ
คือบอกว่า โอเคกินอย่างเงี้ยก็กินอันเนี้ยโอเคหาย
อ่ะกินยังไงกินยังไง
นี่ไง
อ่ะนี่ถู เออหอมไหม
อืมอุ้ยอุ้ย
หอมปะ
อุ้ยกลิ่นใกล้เคียง
กินใกล้เคียงอะไร อะไรกินใกล้เคียงอะไร
ดาว
ของใคร
ไม่บอก
กินใคร
ไม่บอก
กินใคร
อะไร
กินใคร
ฉลาม ฉลาม
ดม
เฮ้ยใช่เลยว่ะ
ใคร
หอม อย่าไปโฆษณามากมึงวางไว้
เยอะจุกู เซตนี้เรามีแบบว่าไม่เอาเรามีนะคะซื้อหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปโฆษณามาก
แล้วก็ได้หนึ่งได้สองชิ้นนี้
ธัญญา
เรามีโปรสองชิ้นนี้ด้วย
อย่าไปพูดมากเขารู้อยู่แล้ว
เฮ้ย
เอากูไปละ
ไปไหนมานี่ยืนตรงนี้
ถ้ามึงเชื่อกูมึงวางไว้
อ่ะวางไว้ตรงไหนวางเนี่ยสีเข้ากันเลยอ่ะหอมนุ่มไป
อืม มา
วางกับบะหมี่มาเฟีย
นู่นน่ะแดกมันมีมาเฟียเสร็จก็กินในเนี่ยแล้วก็ถูสบู่อาบน้ำนอน แดกไฟบิเบอร์ ตื่นมาแดกวิตซีครบลูปเลย ช่วย
โอเคไหม
ช่วยอุดหนุนเราหน่อยนะค่าไฟค่าน้ำเยอะ ค่าน้ำมันเตือนนะเมื่อกี้นะ
คณะเตือนคือ
ค่าน้ำค่าน้ำพ่อมึงค่าน้ำ
อ๋อค่าน้ำค่าน้ำบ้านนี้เท่าไหร่ ต่อเดือน
แปดพันกว่า
ใช้อะไรแปดพันกว่า
มึงถามดูดิ
ถามใคร
ถามมึง ถามธัญญาเฮ้ยจริงๆเรา
เออ ร้านนวดปะเนี่ย
จริงๆเนี่ยนะเราไม่อยากพูดไม่พอนะเพราะว่าจริงๆแล้วเออ เอ๊ะเวลานั้นเราพูดแบบนี้นะ แต่เวลาดีๆธัญญาไม่เคยพูดนะมึงกูมึงกูกูมึงกูอ่ะ
อืม
อ่า
ใครไม่อยากใบทองเร็วนะโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนนะคะเผื่อใครเข้ามาใหม่
ยังไม่จบอีก ย้ำคิดย้ำทำนะมึงเนี่ย
ใช่เผื่อใครเข้ามาใหม่นะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองนะคะ
เฮ้ยผ้าฟอร์ดพอดีผ้าฟอร์ดแอน
มายืนตรงนี้
อ๋อไอชิบหายท่าฟอร์ดเองท่าฟอร์ด
มายืนตรงนี้
ซูเปอร์แมน
มายืนตรงนี้
ซูเปอร์แมน
อ่ะโกล่าขายของ
ชำ
ซ้อม
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่พี่พูดอย่างเดียวว่าชำ
ใครไม่อยากไวทองเร็ว
ไม่รู้กูชำ อุ้ยเฮียอยู่ๆเอามือเข้าลูบหัวนมตัวเอง
ว้ายเบาๆพี่เดี๋ยวช่องแคบปิวมีเตือนขึ้นบ้างมันเนี่ย
อ๋อเหรอ
โอ๊ย
ขอโทษขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจนะ พูดออกมาจากหัว สมอง ดีนะเลยไอ้เหี้ย
ใครไม่อยากไวทองเร็วนะจ๊ะโกลาสองเม็ดหรือใครที่มีปัญหาในเรื่องการนอนนะโกลาทำให้หลับลึกหลับสบายนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติในนี้จะมี
นี่
ฮอร์โมนเอสโตรเจนจากธรรมชาติ
ไม่มันมีของเราเข้าไปอยู่แล้ว
ของเราคืออะไร
เราเป็นโปรตีน
ของเราเป็นโปรตีน
โปรตีนโปรตีน
อืม กินเข้าไปปุ๊บโอ้โห ผิวพรรณผ่องเลย
มึง
ฮะ
ดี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 
เออก็ดี
ดีดี
แอน
ครับ
คาโบกูได้ยังเนี่ย
ได้แล้วครับพี่
อะคาโบมา คาโบเสร็จโกล่าสองเม็ดนะจ๊ะก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่คาโบ uncle uncle
Uncle มาแล้วครับ
นอน
Uncle มาแล้ว
โกล่าสองเม็ดก่อนนอนนะจ๊ะเราจะได้แบบว่าสาวไปนานๆ
Uncle มาแล้วครับขอโทษครับขออนุญาตครับผม
โอ้โห
มึงหาว่ากูกลัวเล็บมือนางอย่างนั้นเนี่ย วันนั้นน่ะ โอ้ไม่ร้อน โอเค
ถุง Uncle ครับอ่า
Uncle Uncle
Uncle Boss
นี่ Uncle อะไร
เป็ก
เออ
ถ้าเรารวมกันเนี่ยนะ
ห้าสี่ห้าสี่
บอสเป็ก อ่ะ กดซื้อบะหมี่มาเฟียยังกับ Uncle Boss นี่คู่กันมากเลยโอ้โห
กินแล้วเป็นยังไง
ธัญญานี่พี่ว่า พี่พี่ ไม่ใช่ เวลากินกอร่าแล้วฉ่ำกว่านี้ เนี่ยเห็นไหมถ้าเปรียบเทียบสี ไส้กรอกธรรมดากับ Uncle Boss เนี่ยมันจะเห็นได้ชัดอุ้ยเอาหล่นไปแล้ว
โอเคได้แล้ว
จะได้กินไหมเนี่ย อากาศ Uncle Boss โชว์เลยกัด Uncle Boss
อ่ะเดี๋ยวดูเถอะ
กัด Uncle Boss เลย
เออ ถ้าเห็นธัญญากัด Uncle Boss เนี่ยน่าตกใจนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนกัดเหมือนกัด Uncle เป็ก อืม
โอ้โหกินโชว์เลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห
อืม
อ่ะ Uncle Boss
Uncle Boss
โอ๊ย กระเด็น
เห็นไหมชีสมันกระเด็นมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนกัน
ทิชชู่ไปไหนเอ่ยขอทิชชู่หน่อยจ้า
พี่กำลังพี่กำลังทำให้ดูว่าพอกินออกอร่าแล้วมันเป็นแบบนี้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
กินข้าวเย็นหรือยัง
อย่าง ถ้ากินข้าวเย็นแล้วกินตรงนี้อ้วนไปฮะ อืม
เขาบอกว่าคนข้างหลังใช่แอนดรูหรือเปล่า
I do heels ครับ
แอนดรูค่ะ
มึงยังไม่กินอะไรไม่ได้นะ
อร่อยไหม
มา
ดูเท่าไหร่ละ
สำหรับบะหมี่มาเฟียนะ เรามีเป็นแพ็คนะคะ มีแบบแปดซอง แล้วก็ยกลังเลยนะ สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ คละรสคละรสได้เลยนะคะ สีดำคือบวกหนึ่งเผ็ดมาก
ไม่มาก
ศูนย์จุดห้า มาก
ไม่กับคนอื่นเขาที่เขากินแบบ
มาก อย่าเถียง
เออ
คนกินบอกอยู่นี่มีฮาลาลค่ะ บวก ศูนย์จุดห้า คือเผ็ดน้อย แล้วก็ spicy carbo ก็คือเป็นรสชีสค่ะ เผ็ดน้อยสุดค่ะ
อืมตอนนี้ อังเคิลหายไปครึ่งนึงแล้ว จะกลายเป็นกล้วย
อุ๊ย
กล้วยน้ำว้า
เราได้วานเหรอ
เฮ้ย
ได้วานอุ้ยใครให้ของขวัญนะ
อุ้ย
ได้วาน
วันเฮีย
ปลา
ได้วาน
ได้ค่าไฟนะคะพี่เป๊ก
ปลาฉลาม
ค่าไฟนะ
มึงจะได้ฉลามไม่เหรอ
อะไรนะ
เขาให้วันทำไมไม่ให้ฉลามมึงอ่ะ
แล้วมันมีฉลามเหรอ
นี่
วานเราได้ค่าไฟเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอขอตัวนึง
ขอไม่ได้
เอาไม่ได้
ห้ามขอ
ห้ามเยอะชิบหาย
โอเค
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนมานี่
ไปเติมวิตามิน
พี่
พอละ
มานี่ก่อน มานี่ ถ้าเกิดพี่พี่พี่เคยเห็นใครที่มีอาการเดี๋ยวสิ คนที่มีอาการแสบแห้งคันไหม
คือพี่ไม่เคยเห็นเพราะว่าพี่ไม่เคยไปยุ่งกับใคร
โอ้
เมียผมมีเมียผมมีพี่แสบและคัน
ย โอ้ ย
เมียผมแสบคันมากครับ
คือจะบอกว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราอะไปใช้สบู่ผิดประเภท มันสามารถทำให้ค่า พี เอช ของเราตรงนั้นมันไม่สมดุล
ดู แอนไอหามันเหมือนสบู่เอาโน่นเนี่ยโน่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เอาผมเอาพี่เคยไปเหรอ
สมัยเด็กๆไง
อ๋อ
ไหนบอกไม่เคยไป
เคยไปทางก่อนนี้
อะไรแล้วบอกไม่ชอบ
ไม่ชอบเคยไปไม่ชอบ
ไหนเป็นไงพี่ผมขอดูหน่อย
กินกินเออกินได้ว่ะ
ดมสิหอมไหม
เออกินดี
อืมกินคล้ายๆใคร
หอมไหมกลิ่นดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอาการพวกนี้นะ
อืม
บางทีเราใช้สบู่ผิดประเภทอ่ะ มันทำให้เกิดอาการแห้งแสบคันเราใช้ตัวนี้ได้
ไหนขอลองหน่อยดิ
อะไร
ใช้ได้เฉพาะผู้หญิงเหรอครับ
ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้ชายก็
ผู้ชายใช้ได้
ฮะ
ใช้ได้ ตัวเนี้ยถูได้ทั้งตัวทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตรงนั้นแหละ
เออ
ทุ
อืม
จริงมันมี
ย
lactic acid นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยโกลวาล่าสามารถที่จะ
พอแล้วมั้งมึงอะพอแล้ว
โกวาล่านะคะใครที่ไม่อยากที่จะ
แดกบะหมี่มาเฟียไม่เหม็น
เฮ้ยมีรถมารถรถรถ
ว้าวของขวัญน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ทำไมของขวัญมันหายเร็วอย่างเงี้ย
ก็มันขึ้นมาแวบๆให้เห็น
อ่ะเดี๋ยวไปเติมวิตามินก่อน
มานี่
ฉีดหน้า
ยังพูดไม่จบพี่ต้องหัดเป็นพ่อค้าถ้าเกิดมีคนมาจ้างไลฟ์พี่จะต้องพูดสินค้าตัวหนึ่งกันนานๆซ้อมก่อนซ้อม
เมื่อโอ้โหโวย ถ้ามันยากหน่อยกูไม่เป็นก็ได้นะ
ซ้อมซ้อมเราต้องซ้อม ถ้าเกิดใครแห้งแสบคันต้องโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนเออ
เอาอีกเหรอย่าพอแล้วนะ
โกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนช่วยเรื่องนอนดีมาก
น่า
ช่วยเรื่องนอนช่วยเรื่องการไม่แก่แล้วก็บางคนน่ะผิวแห้ง
ไอสัตว์
แห้งมันก็จะแก่ไงแบบนี้คอพี่อ่ะ
คนดูเหลือ แปดร้อย
ผมไม่
หมื่นหกหมื่นห้าเท่าไหร่วะ
หมื่นห้ายี่หกพัน
หมื่นห้า พี่คอพี่ที่เหี่ยวเหี่ยวอ่ะเพราะมันแก่ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นผู้หญิงใครที่ไม่อยากแก่
แล้วมึงไม่ดูคอมึงมั่ง
เต่งตึงจ้ะ
พี่หน้าให้ฉลามแดกไปชิบหาย
สองเม็ดก่อนนอนนะจ๊ะ ใครที่แบบไว้
พอละเกลียด
อย่าไปยุ่ง
อ่ะกูไม่ยุ่งกูไปก็ได้
มานี่
เดี๋ยวไปเติมวิตามิน
ไม่ต้องเติมอยู่ตรงนี้แหละ
ไอแอนมาช่วยย่าหน่อย ไปก่อน
ใครไม่อยากไวทองเร็วนะโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนนะคะแล้วก็สบู่พิงออร่า
ธัญญาอย่าไปย้ำเขามากเขารู้คนดูเขามีความ
คนดูเขาเข้ามาใหม่เรื่อยๆพี่เห็นไหมเราจะต้องพูดไปเรื่อยๆเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ดูตั้งแต่ต้น
สมอง เขาก็ดูเราอยู่แล้ว ก็บอกให้เขาซื้อพอแล้ว
เขาต้องรู้สรรพคุณบางคนเขาไม่รู้ว่าคืออะไรเข้าใจป่ะวิธีกินกินยังไงเราต้องอธิบาย
มันพูดอะไร ก็แต่เขาปากก็กินน้ำเขารู้อยู่แล้ว
แล้วเขาจะรู้ไหมว่ากี่เม็ด
ก็แล้วแต่เขาก็มันเขียนบอกหน้ากล่องเปล่า
สองเม็ดก่อนนอน
ออย มีปะเนี่ย
มีสิ
เออ
เดี๋ยวตบคว่ำเลย
อ้าวหารมากนะอีหารน่าจะฉลามแดกกับกูว่า
อ้าวหานคืออะไรอ้าวหานลิ้นไก่สั้นเหรอ อ้าวอ่าน อ้าวอ่านมากเลย
เฮ้ย เพลง
ใครไม่อยากไวทองเร็วนะจ๊ะโกวาล่าสองเม็ดก่อนนอนนะจ๊ะแล้วก็สบู่พิงออร่าถูได้ทั้งตัวทั้งหน้าแล้วก็มีลูกค้ารีวิว
เพลง พอแล้วเนี่ย
พี่ไปดูเพลงไปพี่จะขายของ ไปดูเพลง
ขายเกินไปไม่ต้องขายขนาดนี้เขารู้
ไปดูไปดูเพลง
แม่งขายยี่อะไรขนาดนี้วะ
บอก
คือไม่ต้องพูดขายขนาดนี้พอแล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้ว
พี่เขาไม่รู้สรรพคุณขออันนี้ก่อน ใครไม่อยากไวทองเร็วนะจ๊ะโกวา
เพลงอะไรพี่
เฮ้ยพี่ไม่ชอบขายแบบเนี้ยขายเยอะขายนั่ง
ล่าสองเม็ดก่อนนอน ตัวนี้นะหอมมากทุกคน แล้วมีโปรนะหนึ่งกล่องแล้วก็ได้สบู่หนึ่งก้อนนะคะในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท เฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่ปูเข้ามาแต่ว่าอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน มันหอมมาก
พี่ปูเข้ามาแล้วครับอ่าเดี๋ยวเปิดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ใช่ค่ะ หอมมากค่ะทุกคน
อืมเปลี่ยนเพลงพี่ปูเข้ามา
ตัวนี้นะใช้แล้วผิวนุ่มมากแล้วก็มีลูกค้ารีวิวว่า
นี่เพลงใหม่พี่ปูครับ
ฝ้าจางแล้วก็สิวดีขึ้นอันนี้นะ
อะไรขายได้เยอะ
พี่เป๊กมา
เพลงใหม่พี่ปู
รู้ไอ้สัตว์ฟังทุกวัน
อ่า พี่ปูเข้ามาดูพี่
น้ำหอมไหมน้ำหอม
ไม่ใช่โปลปูปูนะไม่มีโซเชียล
เอาเราคนละปูเหรอเอาจริงเหรอ
คนดูจะสองหมื่นแล้วพี่เห็นไหม
เออโอเคอ่ะ
เห็นไหมที่เป็นแม่ค้าที่ขายคนก็ดูจ้ะ
อ่ะงั้นกูไม่มาละ
เอาน้ำหอมไหมเอาน้ำหอมไหม
มา
น้ำหอมไหม
มา
น้ำหอมมา ทุกคนวันนี้มีมาดามฟินมาด้วย
เราเราเรา เราไม่ได้เป็นพ่อค้าขนาดนั้นนะแต่ว่าพวกนี้เขาเป็นเราเป็นเขาเรียกว่าอะไร partner กัน
ช่วยเหลือกัน
partner ใช่ค่ะจะเป็น partner กัน
เฮ้ยทำไมไม่มีรสชาติพี่เลยอ่ะ
รสชาติอะไรกลิ่น
อ๋อ
พี่จะกินน้ำหอมเหรอ
เฮ้ยมิลาทำไมไม่มีรสชาติพี่เลยเอ้ยกลิ่นพี่เลยอ่ะไอ้ผู้ชาย
อันเขาเขาส่งมาให้แค่นี้
ฟีโรโมนฟีโรโมนสำหรับผู้ชาย
อืม
โซเซ็กซี่นะจ๊ะและเรามีโปรพิเศษสำหรับไลฟ์นี้โดยเฉพาะของโซเซ็กซี่นะราคาเท่าไหร่นะ
สามสีอ่ะ ในห้องนอนพี่มี
ได้น้ำหอมหนึ่งขวดแล้วก็โลชั่น
ตอนนี้
ไม่
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ
เป็นโปรพิเศษสำหรับไลฟ์เราเลยพี่
อ๋อ
โซเซ็กซี่นะคะ
ต้องดีดูดี
อะไรพี่
นี่เลย
ตอนนี้คู่โซเซ็กซี่กับครีมนะคะจาก
เบา
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ
เหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทจ้านี่เลย
สี่ร้อยเก้าสิบนี่นะ
ใช่น้ำหอมหนึ่งขวดโลชั่นหนึ่งหลอดสี่ร้อยเก้าสิบบาทจากพันสอง
เอาเอา โซเซ็กซี่นี่ โซเซ็กซี่นี่ชอบมากนะ
เออพี่พี่เป๊กก็ชอบชอบสีนี้ใช่ไหม
ฉีดซอกคออ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ตะกร้านี้มา
ฉีดแล้วมันให้ความรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องถามอีกคนหนึ่ง
ถามคนไหนเรียกมาดิ
ไม่ไม่รู้ผมเรียกมัน
เรียกมาดิเรียกมาดิ
เรียกมาเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
เท่าไหร่อุ้ยเขาบอกว่าสี่ร้อยสามสิบ
อ่
สี่ร้อย
สี่ร้อย
า
สามสิบ
สามสิบตอนนี้สี่ร้อยสามสิบนะจ๊ะโซเซ็กซี่หนึ่งขวดแล้วก็ได้ body lotion อีกหนึ่งหลอด
อันนี้มันเป็นน้ำหอมผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะ
พี่เป๊กก็ชอบสีเนี้ย
พี่เป็นคนใช้น้ำหอมผู้หญิง
เออทำไมถึงชอบฉีดน้ำหอมผู้หญิงเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
ไม่รู้ดิเพราะว่า เราก็ต้องการให้ผู้หญิงมา หอมมาเหมือนเพลงพี่ปูเนี่ย
จะหอมเลยเยอะแยะ
ให้เขาหอมไง
ให้ใครหอม
ไม่รู้
ให้ใครหอม
กูขายของอยู่
อ่าอ่ามึงขายไปไงขายดิ
เฮ้ย เอ่อ ผู้หญิงซื้อไปฝากผู้ชายด้วยนะ ฉีดไว้แล้วก็ไปหอมเอง
ฉ่ำ
ช่ำ
มีกลิ่นอื่นไหมมีจ้านี่เลยนะคะมีสีเขียวกับสีม่วงด้วยนะคะสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีชมพู
ฉันขอแค่นั้น
ในตะกร้าจะมีจะมีทั้งหมดสี่กลิ่นเลยค่ะพี่อา
อ๋อในตะกร้ามีสี่กลิ่นนะจ๊ะโซเซ็กซี่นะคะ
ใช่ค่ะ จะมีขวดแดงด้วยแต่ว่าพอดีตัวอย่างไม่ได้มาด้วย
ตัวอย่างไม่มีขวดแดงแต่ว่าในตะกร้ามีขวดแดงด้วย
ใช่
โซเซ็กซี่นี่ต้องถือว่าเป็นกลิ่นของมาดามฟินที่แบบว่าฮิตมาก
ขายดีสุด ใช่ค่ะ
ฮิตมาก
ครีมด้วยอุ้ย ไปทา เออ ไม่กันนะออกกำลังกายอยู่ พอกินไอ้นั่นน่ะกอล่าแล้วทาไปโอ้ย
โกล่าโกล่าไม่ใช่กอล่าโกล่าไม่ใช่กอริลล่าโกล่า
ไม่ใช่กอริลล่านะ แล้วฮิปโป้มึงไม่มา
ฮะ
ฮิปโป้
พี่โป้อะไรไลโป้
อ๋อ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง มีสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะ
อย่าถามไม่เฉยนะซื้อด้วยนะช่วยกันหน่อย
คือถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบ
อุ้ยโอ้โหหอมว่ะ
ความรู้สึกเป็น ให้เราดูเด็กๆอ่ะดูแบบ ดูวัยรุ่น อยากกลับไปดูวัยรุ่นเหมือนนักศึกษา
อันนี้เหรอ
อืมความรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นนักศึกษาให้ฉีด
อืม อันนี้คนมีอายุก็ฉีดได้นะ
เทียบว่าก็พี่ไงพี่ฉีดเพราะพี่อยาก
ไม่ใช่พี่พี่ไปดมเข้ามาไงโอเคอยู่
สิบสิบสี่ครั้งสิบสี่ครั้ง
ดมใคร
อืม
สิบสี่ครั้งเหรอ
ไอเพลงชื่อเพลง
อ๋อโอเค
อ่าคนกดซื้อเรื่อยๆนะคะ แต่มีคนกดตะกร้าแต่ยังไม่ได้กดชำระเงินนะ
เออใครที่กดตะกร้าแล้วอย่าลืมกดชำระเงินนะคะทุกคน
เออ เนี่ย พวกเนี้ย ถามจริงน้อง กดซื้อแล้วทำไมไม่จ่ายตังค์อ่ะ
พี่พี่เป๊กต้องบิวเขาอีกค่ะเขา
เออ
ไม่ใช่ต้องบิวอ่ะถามถามไม่ใช่ซื้อก็ซื้อเลยเอาจริงๆนะ
กำลัง
ถ้าไม่จ่ายเงินยังแสบอีกเนาะ
คือไม่งั้นนะพี่อ่ะ
ลังเลไงลังเลลังเล
ไม่ต้องลังเลเชื่อเราไม่หลอกเราไม่โกหกนะ
ถ้าเกิดว่าเอ่อใคร
กดซื้อด้วยกดจ่ายตังค์ด้วยนะวัน
เพราะว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ราคานี้ มาดามฟินวันนี้เขาให้ราคาไลฟ์เราพิเศษมากเลยสี่ร้อยเก้าสิบได้น้ำหอมหนึ่งโลชั่นหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจบไลฟ์นี้มันจะกลับไปเป็นพันสอง
ไม่ใช่หรอก
อืม
อืม
ต้องซื้อในร้านถึงจะได้ราคาดี
มี Everyday Look กินไหนคะ
Everyday Look เอาอย่างงี้พี่เป๊กเขาฉีดกลิ่นเนี้ยทุกวันของเขา
เออ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
เอ้ยไม่ได้แล้วแต่คนชอบนะคือ เฮ้ยถ้ามีไอ้ของผู้ชายมาพี่ present ได้ดีมากเลยนะ Dark Ocean กับไอ้น่ะ
กลิ่นนี้เป็นยังไงอะ
เอ้ยอย่าฉีดเยอะ
อะไรเพิ่งฉีดทีเดียว
Everyday Look ได้ทุกวันครับ
หอม เหมือนฉีดตรง
เหมือนอะไรเหมือนอะไร ฉีดแล้วเหมือนอะไร
เฮ้ย
เอาเตอร์ฮัลโหล
มาเน่มาเน่
เมียไม่มาเหรอ
เอามาเลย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 มาก่อนเลยหายเข้ามาดิครับ
เมียไม่มาหรือ
ให้กูพักบ้าง
เมียมีเมีย
เมียไม่มาเมียไม่มา
ไปไหน
อ่าอ่าคุณเตอร์ค่ะคุณเตอร์ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
รักมาก
อืม
อันนี้
รักมาก
บะหมี่มาเฟียนะพี่
ครับผม
ใช่
ใช่
โอ้โห
นำฟินเอามึงช่วยหน่อย
ทั่วประเทศแล้วนะผมเห็นไปไหนก็เจอแต่บะหมี่มาเฟียพี่
เดี๋ยวพี่ไปเติมวิตามินแป๊บนึง
คือพี่อะไรจะ ขายดิบขายดีขนาดนี้
ก็มันมีปูหมูหวานมึงก็โอเคนี่
โอ้โหจะมาสู้อะไรกับมาเฟีย
อืม มึงขายเอ่อ
ขายก่อนขายก่อน
น้ำหอมหน่อย
พอขายก่อนขายก่อนพ่อขายก่อน
โอ้โหเดี๋ยวขายน้ำหอม